สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 เมื่อคืนวันพุธที่ 31 พฤษภาคม 66 มีดวลกันทั้งหมด 4 คู่ ผลปรากฏว่าการพลิกล็อกเกิดขึ้นเมื่อจีนอันดับ 5 ของโลกเอาชนะบราซิลอันดับ 3 ของโลกไปแบบสุดมัน ขณะที่เซอร์เบียอันดับ 1 ของโลกก็พลาดท่าแพ้สหรัฐอเมริกาอันดับ 4 ของโลกไปแบบสุดเข้มข้น โครเอเชียแพ้บัลแกเรีย 3-0 เซต 12-25 17-25 19-25 จีนชนะบราซิล 3-2 เซต 25-23 22-25 25-20 20-25 15-12 เซอร์เบียแพ้สหรัฐอเมริกา 2-3 เซต 20-25 25-19 25-21 21-25 12-25 เกาหลีใต้แพ้ตุรกี 0-3 เซต 14-25 17-25 และ 24-26 ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ